สองในนามของหมู่สามอีหยังก่อน
สิงห์ห้วยทา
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 เจ้าแม่สะเคียนทอง
บังแรกได้สี่ร้อยนะครับบังที่สองสี่ได้สักไหนพร้อมนะครับทุกจุดทุกมองพร้อม ขอให้ทีมงานหมู่สามสิงห์ห้วยทา จงโชคดีสามสองหนึ่งอ้า ออกลุ่มลุ่มกองด่ากองก้นไปเลยละแม่บ้านนี่
เออถ่ายถ่ายขึ้นไปลูกถ่าย
สิงห์ห้วยท่านะครับออกลุ่มลุ่ม ผู้มัดหางเด้อ ขอโทษผู้มัดหางนะครับโอ้เดี๋ยวยายมองไม่เต้ก่อน ไหลเย้าท่าเดียวเลย ยาวท่าเดียวเลยสิงห์ห้วยท่าหนีเด้อปลาเข็งหนีเด้อปลาขาว ปลาอีโดหนีเด้อปลาโดตกห้วยท่ากะกัก ดับบ่น้อยบ่อยแม่กูเอ้ยดับเด้อเด้อ ไฟดับก่อนนะครับไฟดับก่อนแน่ยังบ่ทันดับ
เดี๋ยวก่อน ไว้ถ่ายบ้านเราอีก
ดับเลยครับ เอา